ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่งที่แสงเช้าอาบไล้ไปทั่วใบไม้ เรื่องราวของมิตรภาพและการเลือกที่ต่างกัน ก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ลิงผู้แสนร่าเริงกำลังกระโดดโลดเต้นเหมือนไม่มีอะไรในโลกนี้ที่ต้องกังวลยกเว้นอย่างเดียว ลิงพูดขึ้นว่า วันนี้แดดดีดี อากาศก็ดีดี เหมาะกับกล้วยดีดี อีกด้านหนึ่งของป่า เต่าเดินช้าแต่ใจนิ่งกำลังตามหามื้อเช้าเช่นกัน แต่ไม่ใช่แค่อาหารธรรมดา เขาหวังว่าจะเจอบางอย่างที่พิเศษสำหรับเขา และเมื่อทั้งสองมาพบกัน เรื่องราวก็เริ่มเข้มข้นขึ้นเล็กน้อย ลิงพูดขึ้นว่า เฮ้เต่า หิวเหมือนกันเหรอ เต่าตอบกลับไปว่า แน่นอนแต่ฉันไม่ได้รีบร้อนเท่าเธอนะ จากนั้นทั้งสองก็เดินตามหากล้วยที่แสนอร่อยด้วยกัน จนเวลาผ่านไป สิบห้า นาที แล้วทันใดนั้น กลางป่าเงียบสงบ ปรากฏต้นกล้วยหนึ่งต้น ราวกับส่งมาจากสวรรค์ ลิงรีบพูด ฉันเลือกกล้วยนะ ทั้งหมดเลย เต่าตอบกลับไปว่า งั้นฉันขอลำต้นกล้วยละกัน ลิงจึงตอบกลับเต่าอย่างขำขันไปว่า ลำต้นห้าห้าห้า จะเอาไปทำอะไรล่ะ ตีระนาดเหรอ ลิงกินกล้วยอย่างอร็ดอร่อย จนไม่เหลือกล้วยแม้แต่ลูกเดียว ลิงพูดตอนกำลังเคี้ยวปากตุย อื้ม อร่อย ขอบคุณตัวฉันที่เลือกได้ไปสุด ส่วนเต่าไม่ได้กินกล้วยแม้แต่นิดเดียว แต่เขากลับยิ้มได้เหมือนคนอิ่มท้อง เต่าพูดว่า ของบางอย่างไม่ได้กินได้ทันที แต่กินได้ในอนาคต เขาปลูกต้นกล้วยด้วยความหวังและความเชื่อว่า ความอดทนย่อมมีรางวัล เต่ารดน้ำเบาๆพร้อมพูด โตไปให้เต็มที่นะ เจ้ากล้วยน้อย ฤดูเปลี่ยนไปวันกลายเป็นเดือน ต้นกล้วยค่อยๆโตขึ้น เหมือนมิตรภาพที่แข็งแรงตามกาลเวลา และในที่สุดรางวัลแห่งความอดทนก็ผลิบานเต็มต้น แล้ววันหนึ่งลิงก็ผ่านมา และสิ่งที่เขาเห็นทำให้ตาแทบถลน ลิงพูดอย่างตกใจมะมันมันกลายเป็นต้นใหม่เต็มไปด้วยกล้วย ใช่แล้วต้นกล้วยนี้คือลำต้นที่ลิงหัวเราะเยาะวันนั้น เต่าพูดขึ้นว่าลำต้นที่นายว่าไร้ประโยชน์ตอนนี้ให้ผลแล้วล่ะ ลิงตอบกลับเสียงเบาๆว่า ฉันฉันคงคิดสั้นไปหน่อยแฮะ แต่ในป่าแห่งนี้ความเข้าใจยังงอกงามได้เช่นเดียวกับกล้วย เต่าพูดมากินด้วยกันสิ ลิงตอบอย่างดีใจ จริงเหรอ ขอบใจมากนะ และเมื่อแบ่งปันเกิดขึ้น ความสุขก็โตเต็มต้นเช่นกัน ลิงพูดกล้วยนี้อร่อยที่สุดตั้งแต่เคยกินมาเลย เต่าตอบอย่างภูมิใจ เพราะมันโตมาจากความอดทนไงล่ะ ในป่าแห่งนี้มีบทเรียนหนึ่งที่สำคัญที่สุด คือของดีต้องใช้เวลา และการแบ่งปันคือผลไม้ที่หอมหวานที่สุด